วันนี้ผมจะพาไปร้านหนึ่งหกแปดนะครับเขาบอกว่า
เราก็ไม่มีอะไรนะขายกันเองเนี่ยนะ
ช่วงนี้พระของเข้าเยอะมาดูว่าจะขอแบ่งอะไรได้บ้างนะวันนี้ไปมาดูกัน
ช่วงนี้ เออ
เดี๋ยวพี่ลูกค้า
น้องครับมีพระแบ่งพี่บ้างไหมครับ
ได้เลยพี่เอาอะไรอ่ะ
ก็พี่อันไหนที่พี่ไปทำกินได้บ้างครับ
โอ้ยสบายเลยนะพี่ไก่อะไรก็ขายได้เอานี้ดีกว่า
ที่มันแบบว่าแบบเหลือๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเหลืออยู่แล้วเนี่ยบล็อกนวะหายากเอามาสี่พันห้า
โอ้โห สองพันได้ไหมครับ
ฮะ พี่
สองพันได้ไหม
เฮ้ยพี่โอ้โหพี่ถามจริงพี่เวลาพี่ได้ของมาพี่ก็ไม่เคยแบ่งผมเลยแล้วอย่างนี้พี่มาต่ออย่างนี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลผมซื้อผิดเหรอ
มัน มัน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 ไม่ค่อยสวยครับ
ผม ฮะ โอ้โหพี่นี่วันๆนั่งพุงพุยอยู่ร้านเนี่ยซื้อพาถูกๆเนี่ยโอ้โห
ครับโห
ฮะผมไม่ได้ซื้อแพงถูกๆนะเว้ยพี่ฮัลโหลผมผมทำไงตายนะฮัลโหลโอ้โห
อืม
พ่อดูดิต่อราคาอย่างนี้ฮัลโหล กูผิดเหรอเนี่ยซื้อพระแพงเนี่ย ฮะโอ้โหสี่พันห้าไม่แพงแล้วพี่สรุปจะซื้อหรือเปล่า
อืม สองพันดีแล้ว
ฮะฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหสายไม่ว่างหรือไงฮัลโหล
เดี๋ยวกูตอบพระกูผิด
โอ้โห หันมาคุยนี่หันมาคุยเนี่ยโอ้โห
กูกูตอบพระกูผิดอะไร
ฮะ
เนี่ย
ว่างเหรอฮะ
โอ้โหอารมณ์
สรุปซื้อไหมเนี่ยสรุปซื้อไหมสี่พันห้า
กูกูผิดอะไร กูฆ่าใครตายอย่างเงี้ยฮัลโหล
ฮัลโหลฮะ
กูฆ่าใครตายอย่างเงี้ยกูยังไม่ฆ่าใครตายเลยฮัลโหล
เออสรุปจบนะสรุปจบนะ
จบแล้วฮัลโหล
อ่าโอเคอย่างนี้โอเคอ่าโอเค
สี่สิบซื้อฮัลโหล ไปดีกว่าไม่เสีย
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไอ้โอ้ยจบง่ายเหรอ
โอ้โหต้องหัวร้อน
จบแล้วเหรอ ไม่จบง่าย
ตายตายซื้ออย่างนี้
<laughs>